สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับน้องแนนดี้อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เฮ็ดเมนูหยังอีก
อูเนื้อ อูเนื้อ
อูเนื้อ เอ้ย บ่เนื้อกับไก่พี่น้องเอ้ย นี่ตำเครื่องไว้ให้แล้วเลยนะคะ
อูเนื้อ
สูตรสาธิตคือเก่าค่ะ อูเนื้อ ผู้ชายเขาบ่อยู่ไปหาปลา อยู่แต่ผู้เฒ่า
สิแล้วอูเนื้อบ่เนาะ
หาปลากูอยากมาหมูเนื้อ
บ่พ้นดอก เพราะว่ามันก็ได้ซื้อเอามา มาปรุงกันนะคะ ใส่ชูรส ชูรสดีใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย แซ่บหลาย อิหยังล่ะ
ผู้บ่าวกับผู้สาวคู่น่ะ ลืมไอ้สาธิตหรือบ่
เนื้ออิหยังเหม็น
เนื้อนี่เราเหม็น อุ้ย
โอ้ย โอ้ยเนาะ อันนั้นบ่แม่นเนื้อ
เนื้อคือว่าซื้อมาสดๆ คือมีกลิ่น เฮ้ย
คนสวย
ขมคอเลยกิน
ขมคอ แบบสาธิตมาก
บ่แม่นกินเนื้อเลยนี่
ก็ใช่ไง
มาเมื่อกี้ โอ้ย ว่างแห้งแท้
นึกว่ามันเป็นขวด
ซอสหอยนะครับ
ได้ค่ะ ซอสหอย
โอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้าเลยแสบตาเนาะ
อู้โดนๆ เด้อ อู้โดนๆ มัน
เนาะ จังได๋ส่องออกข้างหลัง ส่องออกข้างหน้าหน่อยสาธิต
อู้โดนๆ นะ มันเนื้อไปเปื่อยจังสิยำได้
ย่าง ย่าง ย่างอีกหน่อยสาธิต
เออ ย่าง ย่าง
อ๋อ ยังไม่ไปหุงไป
ยังไม่รู้ตัวอีก
ขอโทษ
เราปรุงเสร็จเราก็จะเอาไปลงเตานะคะพี่ๆ
เออ มันทางนี้เท่าไหร่กินเนื้อหอมนะ
คั่วให้มันหอมๆ แล้วก็ค่อยเติมน้ำนะจ๊ะ
หัวแบบมา หัวแบบบ่เปื่อยเลย
เอาเปื่อย อ๋อ ปรุงให้เข้มไว้
เอาให้มันอยู่
กินบ่ได้
ยำในน้ำ ให้ยำนะ เจ้าฮักข่อยอยู่ก็บอก ใจเย็นๆ นะคะ ไมเคิล เนี่ย แล้วอูเนื้อเนี่ย ก็ตั้งใจเฮ็ดให้เจ้ากินโดยเฉพาะนะไมเคิล ตั้งแต่ข่อยก่อไฟทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่เดี๋ยวนะคะ ถ้าจะหลุด เดี๋ยวไมเคิลมากินอูเนื้อ มา มา นี่ทำใหม่ไมเคิลโดยเฉพาะนะคะ สำหรับไมเคิล สำหรับไมเคิลนะคะ
เจ้าอยู่นี่ ยังยำเลยอยู่อ่ะ
กูอื่นเอา กินข้าวที่ไมเคิล
แซ่บบ่คะ แซ่บบ่ เจ้าคือกินบ่ปากบ่เว้าเลย
เขารอดไม่ขึ้นมาได้ดอก แต่บอกว่ารักนาง รักนาง เคยมีไหมคะ ตักให้นางสักชิ้น
ตักดอก
<laughs> ใจร้ายจังผู้ชายคนนี้ มาบอกว่า ตักรับประทานเองมานั่น ค่ะ ถ้าหูไม่ผิดเพี้ยนนะคะ ได้ยินอย่างนั้น ถ้าหูไม่ผิดเพี้ยนได้ยินอย่างนั้น
มาครับพี่น้อง กินข้าวแลงกันครับ อูเนื้อ
เขามีแต่อูธนาธร อันนี้อูเนื้อไปนั่น
ก่อน
คือปลาขาดออกซิเจนเนาะ หายใจพังงาบพังงาบไป คือปลาขาดออกซิเจน
โอ้ย มันฮ้อนเนาะ
อ๋อ มันฮ้อน เดี๋ยวพัดลมมาเปิดให้นะคะ แม่น
เจ้าก็เป่าให้เนี่ย
ค่อยเป่าให้บ่
แซ่บบ่อ้าย
อู้ แซ่บไป
แซ่บแฮง เปื่อยบ่
เปื่อย
เราเปื่อย เพราะว่าโดน กว่าจะได้กินนะคะ เกือบหมด
เกือบหมด
เอ้ยเนาะ
อยากลง
สมกับอยากนี่ สมกับอยากเนาะอ้ายเนาะ แซ่บ ฝีมือข่อยแซ่บคือเก่า
แซ่บอยู่
เออ
บาดข่อยเฮ็ดให้ยามไหนก็ว่าบ่แซ่บ บ่แซ่บ บาดคนอื่นเฮ็ดนี่คือว่าแซ่บว่าไง
ก็เป็นน้องแนนเนาะอ้ายเนาะ
เจ้ามันผู้สาวเนาะ
เอ้า สองมาตรฐาน โอเค กูยอมรับค่ะ ว่าน้องแนนมีมดลูก แต่ก่อนมีมดเอ็กซ์
เออ กินหลายๆ อ้าย กินหลาย
มักหลังนี้อะไรบ่คะ เออ มักหลาย บอกน้องแนนมาเยี่ยวใส่ขวดแข่งกับฉันหรือเปล่าคะ
บอกไว้เนาะ
เยี่ยว เยี่ยว เออ เยี่ยวแล้วยุงบ่กินบ่
บ้าจริง
กินข้าว กินข้าวเจ้านั่นเว้าดู
กินข้าว
เว้าดู เปื่อยแล้วยำได้บ่
บ่ ต่อยเพิ่นนึ่งเสาไฟฟ้าก่อน
แล้วฮ้อน
เหมือนปลาทองขาดออกซิเจน หายใจพังงาพังงาบ่ในตัว เคยเห็นปลา
เฮ้ย เจ้าไหนก็
คือปลาทองขาดออกซิเจนแบบอากาศบ่เพียงพอ
เอ้ย เจ้าแฮงคือคัก เออ แซ่บพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
ค่ะ ต่อให้เสาไฟฟ้าหนึ่งก่อน
มา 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 ตรงนี้
มากิน กิน
เดี๋ยวเรามากิน
ไม่ผู้ใดถือกล่องให้ <laughs> อย่างเดียวจะลุกไปใส่
ขอเอาน้ำมาให้คุณเธอกัน
เออ คุณเธอ
คุณเธอ
แก้วน้ำเราอยู่นี่ คุณเธอ นี่น้ำเราอยู่นี่ เออ กิน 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 รอบนี้เปื่อยเนาะอ้ายเนาะ
เปื่อยอยู่
เปื่อยแล้ว ต้มโดนนะ แซ่บนัวเลิกเลยแหละ
มันนัว มันนัวมันเลย
มันบ่นัวแล้วมันเติมน้ำสี่ห้ารอบเลยเนาะ อันนี้ก็ช่องไอ้สาธิต คือละช่องอีก เอ้ยเนาะ แซ่บบ่อ้าย นี่แหละฝีมือน้องแนนซี่นะคะ สวัสดีค่ะ แนนซี่แฟนเพจจ้า มาหันถือกล่องทั้งสองกล่องเลยนี่ อันนี้ก็ของไอ้สาธิตนะคะ ว่าสิกินข้าว อันนี้อู๊ดเนื้อค่ะ พี่น้องคะ มากินข้าวแลงกัน
ไอ้ปิดคลิป
อ่ะ เดี๋ยวให้เราปิดคลิปอ่ะ
ไอ้น้องแนนเขา
อ่ะ
อีดอก คุณก็บอก
เออ
บาดมันกล้าเว้าเต็มปากแล้วว่าฝีมือน้องเนี่ย ฝีมือกูดังไฟคือบ่ชมนะคะ คอยดังไฟคือบ่ชมนะคะ
บ่ชมแล้วเนาะ
มาปิดคลิป
ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ โอ้ย
ทำไมคะ
มาคุยกัน ตามมา สวัสดีครับ
ค่ะ